มาถึงแล้วนะครับ location ที่2ของเรานะครับมาทานอาหารกลางวันกันนะฮะเดี๋ยวดูบรรยากาศ ที่มาถึงแล้วก็บรรยากาศร้านสวยๆ ที่ร้านดีเพรสโซ่ฉะเชิงเทรานะครับ ตอนนี้เรามาถึงร้านนะครับดีเพรสโซ่นะ บรรยากาศสบายมากนะ ต้นไม้เยอะ นะฮะแล้วก็มุมนั่งชิวๆเยอะเลยนะ แล้วยังมากี่โมง
ออกมาตอน8 โมง
8 โมงโอ้ขับไกลเหมือนกันนะ 2 ชั่วโมงใช่ปะ ไปจัดการเลย ตอนนี้เราอยู่ที่พระพิฆเนศ องค์ยืนนะครับอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะส่วนใหญ่ที่เราเจอนะคือจะพระพิฆเนศที่วัดศรีสมานองค์นอนสีชมพูนะครับแต่ว่าองค์ยืนองค์นี้สูงนะครับ มาไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับขอให้นะปีนี้เป็นปีที่ดีนะครับแล้วก็ขอให้ยอดขาย นะครับ150 คันต่อเดือนนะครับ เราขอให้พนักงานทุกคนมีความสุขและขอให้เดินทางไปไหนปลอดภัยนะครับมีแต่สิ่งดีเข้ามา คนมาขอพรเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปกระซิบนะฮะ ข้างหูหนูหน่อย นะครับพรจะได้ถึงขอพรนะครับโดยที่กระซิบที่หูหนูนะ พรจะถึงท่านพระพิฆเนศนะครับ ตอนนี้นะครับ เฮียขับรถคันนี้มาถึง กว่าจะมานะเจ็บทั้งขาเจ็บทั้งตัวไปหมดเลย อันนี้เจ๊บัวนะฝ่ายสนับสนุน ทางอากาศนะครับ <laughs> ไม่ธรรมดานะเจ๊บัวนะ ขี่รถ3ดอด้วยแค่ดอเดียวก็ยุ่งนะอันนี้มา3ดอเห็นไหม
เยอะไปหมดเลย
เรามาร้านสวยๆนะแต่เราไม่ได้กินนะมาบรรยากาศเฉยๆ แล้วก็พกมากินเองนะ นี่แช่กะไม่ให้กินเลยนะเนี่ย
อากาศเย็นครับมัน
<laughs> อันนี้เป็นร้านกาแฟเกาะกลางนะฮะร้านกาแฟอยู่นี่อันนี้ก็ถนนนี่ก็ถนนนะแต่ว่าจริงๆเขาชื่อ Lighthouse นะครับพอมาถึงปุ๊บเฮียก็เจอปลาสุภาพเลยฮะ รู้จักไหมปลาสุภาพอ่ะนี่ ปลาครับ เผาไก่อบฟางรอเฮียดูฝาหนอกเนี่ย ดูดิ อ๋อนี่เจโบนะครับเจโบแกพูดไม่ได้ แกเป็น ใช้ภาษามือ นะ ต้องด่าอย่างเดียวถึงมีเสียงแต่พูดทางไม่มีเสียง